สองวันได้ยี่สิบกว่า
เล่นอ่ะ เออ
อืม
หาลำบากขนาดเลยปีนี้
แต่ก่อนเขาแต่ก่อนนี่นะ
อ่า
วันเดียวได้เป็น
เอาอันอันนี้เขาเขาคิดถึงปลายทางเลยเนาะ
อ๋อ
มันอันนี้นี่ผมบอกคิดเรื่องการหาอ่ะคือเขาหาเขาเห็นไม้นะ
เออเออ
เป็นไปได้ไหมพี่
เป็นไปได้
มันมีบ่อไง
แต่ชุดนี้ก็ก็น่าชุดนี้จะเอาไปขายป่ะครับเนี่ย
อ่า
จะรอไปขายใช่ไหม
มันปีนี้เขามา
อืม
ใส่ใส่
อ่าถ้าถ้าพี่เรียงแล้วพี่เอาเข้าไปซีลเลยครับ อ่าเรียบร้อยติดสติ๊กเกอร์ด้วยครับ อ่าพี่จับสองอันชูถ่ายถ่ายรูปหน่อยอ่าจะอะไรหลายอันมาอ่าโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย โอเค